สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทาง มาไกล นะครับ ถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่โนนสวรรค์ นะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่แล้วครับผม นะครับบ่าวเฒ่าพาเดินทางมาหาปู่ นะครับพามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาครับ หลักสิบหลักหน่วยปู่ถือว่าแม่นนะครับสอง สาม สี่ นะครับสี่มาหลักสิบสามมาหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม อ่าเลขดับปูชุดดับก็ถือว่าดับเอาอยู่ นะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลาย นะครับเอามือนี้เดินทางมาหาปูแล้วครับท่านผู้ชม มือนี้มาไกลแน่ นะครับมาหอดมาถึงแล้ว นะครับเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เลขติดหนึ่งสามสี่บ่
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม
มาสิบหน่วย
มาสิบหน่วยอ่า
สี่ห้าหก
ครับงวดที่ผ่านมานะครับ
กอดข้อกัน
เอฟ ซีถามได้หลายปูงวดเนี่ยอันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ข้อกันมาเลย
อ่าแล้วปู สิบหน่วยสอง สาม สี่นะครับ สี่มาหลักสิบ สามมาหลักหน่วย นะครับอืม เลขติดปูกับมาอยู่นี่ เลขติดมาหกหนึ่งนะครับ สี่มาสี่สามนะครับกอดข้อกันมาเลยท่านผู้ชมอ่า นี่ครับ จับคู่บเขานะปูเนาะ
แม่น
จับตาสามเป็นหลักสิบบริจับใส่กันนะครับ มันผันมาน้ำกันตัวนี้ อ่า อันนี้เลขดับปูนะครับ ดับปูถือว่าดับอยู่ กลับมาดับอยู่ดับแม่นนะเนาะปูเนาะปลายปีเนาะ
แม่น
ครับผม
มันก็ไปสองงวดแล้วเด้
ครับ นี่ดับอยู่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
มาอยู่สองงวด
เอฟ ลุดไอ้ดับอยู่จักงวดกับปู
มาอยู่สองงวด
สองงวด ปีนึงจะจะลุดอยู่งวดสองงวดปูว่า
แม่น
บ่เกินสองงวด งวดที่ผ่านมาดับอยู่ อ่ะ นึกว่าปูบ่อยู่ บ่ท่านไปหาหมอบ่ปู
ไปแล้วเด้
ไปมาแล้วบ่ปู
ไปมาแล้วพาพาแล้วครั้งนี้
วันที่เราได้ปูไปหาหมอมา
ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่มัน มาวันที่ห้า
อ๋อ ไปพาไอ้ยังกับปู
ตาลอก
พาตาลอกตา ปูไปลอกตาท่านผู้ชมอืม
ยังยังครั้งนี้วันศุกร์จะได้ไปอีกนี่
วันศุกร์จะฮอดเนี่ย ศุกร์จะฮอดนี่ไปไปลอกอีก
เขานัดไปตรวจ ไปเช็คตาฟัง
ไปเช็ค
ที่ลอก
ครับอืม
ไปเช็ควันศุกร์วันศุกร์นี่เขาเขาจะนัดให้ไป ไปนัดอีก
ครับปู
ไปนัดลอกอีกมานี่
อืม
เฮ็ดตา เมื่อหันไปเมื่อหันเฮ็ดตาเวียงขวา
ครับ
มันนี่เฮ็ดตาเวียงซ้าย
ครับ เอางวดนี้ได้แล้วมั้งครับปู
ได้แล้ว
ได้มาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้อ่าเห็นชัดบ่
หนึ่งสามสี่
ครับ อืม
เด่นบักสามวิ่งบักสามล่องหนึ่ง สามหนึ่งสามห้าสามหก
หลักมาสิบมาหน่วยตัวไหนปู
สี่ห้าหก
สี่ ห้าหก อ่าเลขติดหนึ่งสามสี่
แม่น
เอาแต่ว่าคือจับ หลักหาหลักหกจับอยู่ อันนี้คือเอาหลักสามน้ำปูคือบ่จับหลักสี่
เอาตัวนี้ไปนั่
ครับ
เด็กติดไปนั่
อ่า อืม
เลยมากจับบักซี่บักห้าบักหกไป
อืม
ครับ
นี่เลขติด
สี่
อืม
สี่ห้ากระดับ สี่สามกระดับ
แม่น
อืมอ๋อนี่สี่
อืม
สี่ถ้าจับถ้าจับสี่สามสี่ห้านี่ติดดับ
ติดดับ
อืมสามตัวบ่มีบ่ปูงวดนี่
สามตัวนี่แล้วบางนี้ใส่นี่
ครับ
สาม สามหนึ่งสี่สามสี่หนึ่งใส่รถ
อืม
งวด ปลายปีมันมันมันสอบอย่ากอดมันขันมันกอดข้อกันมาแล้วมัน
ครับ ครับ
อย่ากอดสามตัวเขามานำกัน
แต่ว่าสี่สามสามสี่บ่มางวดนี่ติดดับ
เมียน
สี่ห้าห้าสี่นี่ก็บ่มาท่านผู้ชม
มา
บ่าวเฒ่าจุดธูปได้ ศูนย์สี่ห้าห้าสี่ห้านี่ ปูว่าติดดับปู
คันคันมันติดดับเนี่ยเขาเขาก็เอาแค่สองตัว
ครับ อืม
ยันไปเป็นสองตัว
อืม
ศูนย์สี่ห้าก็หา หาศูนย์สี่ไปหาสี่ศูนย์ไปยังสี่
โอ้ หกแปดนี่กระดับบ่ปู
ดับ
โอ้หกแปดกระดับพ่อสอ
หกแปดแปดหก
หกแปดแปดหกเก้าหกหกเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สี่ห้าห้าสี่
เนี่ยหกแปดเนี่ยหกหกแปดกันกันมันดับต้นปีนี่คือ
ครับ
มันต้นปีมันบ่แม่นต้นปีได้
ปลายปีด้วยนี่ปู
ปลายปี
ต้นปีงวดหนา
แม่น
พ่อสอหนาได้ครับพ่อสอหกแปด
แม่น
อืมแต่ว่าติดดับ
พูดมัน มันมันมันสิไปออกเดือนมีนา
ครับ
มีนาเมษา
อืม นี่ครับ หลัก หลักสิบมาสิบมาหน่วยคือสี่ห้าหก นะครับเลขติด หนึ่งสามสี่ ถ้าวิ่งวิ่งสามกับหนึ่งบ่ครับผม
แม่น
จับคู่สามหนึ่งสามห้าสามหก ห้าสามหกสามหกสี่เอ้าสามหกหกสามนี่กลับตัวได้ติปู
กลับตัว
อืม
ห้าสามสามห้าก็กลับตัวนำ
อืม
กลับตัว
ห้าสามสามห้าก็
ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะ
สมามีเลขอยู่ ห้าสามสามห้าหกสามสามหกมีเลขอยู่สี่คู่ครับกับสามหนึ่งกับหกสี่
อืม
อืม
นี่นะเพราะมันไปบ่ได้เด้
ครับ
สี่ห้ามันก็ไปบ่ได้เด้สี่สามก็ไปบ่ได้เด้
ครับ อื
มันก็เลยมีมีแค่นี้นี่
ม ถ้าจับสามตัวตัวใดก็ปู
สามสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่
อืมสามสี่หนึ่งแต่ในนี่ปูบริจับโอ้ถ้าจับมันก็จับได้นะปูเนาะสี่หนึ่ง
มันก็จับ สี่หนึ่งอยู่นี่หนึ่งสี่ก็อยู่นี่สามหนึ่งสามสี่
สามสี่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ แต่ว่าซีนี่บ่ได้จับหลักสิบบ่ปู
ก็แล้วแต่ผู้มัก
โอ้ซีหนึ่งก็จับได้อยู่ซีสามจับบ่ได้ติดติดดับ
ได้ ติดดับ
ซีซี
สี่หา
อืม
สี่หาก็ติดดับ
ครับ เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม ฟันดีป่ะปู
ฟันดีอยู่
จังไหนคือว่าฟันดีครับผม
ฟันอยู่น้ำวัดเนี่ยมันเหล็กเหล็กบดบดนี้ไกลวัดดอก
ครับ ฝันจังไหนครับผม
มันว่า มันว่ากับฟัน มันจะมีคนตายบ่
ครับ
อันเขามาบอดอันฟ้อนอ้อมมัน อ้อมวัด
ครับโอ้ฝันงวดที่แล้วป่ะครับผม
แห่ แห่ฟ้อนแห่ฟ้อนอ้อมก็ไปละคนหนึ่งล่ะ
ครับ
อืม
เอาเลขวัดเลขตัวใดปู
เลขอยู่ประตูของมันมันออกแล้วมันออกหกสิบเอ็ดนะ
อืมของเกิดงวดเมื่อกี้เนี่ยป่ะครับอืม งวดนี้ฝันว่าไงคือว่าฝันดีปู
คนอ่อนฟันเอาฟ้อนอ้อมวัดคือเขาน่ะแห่อ้อมวัดคือเขา
ฝันว่าคนมาฝันออมวัดอีก เอาจะว่ามาเลขตัวเก่าบ่ละปู
มันตัวเก่ามันก็มีอยู่ตัวเก่ามันก็ติดอยู่ด้วยเลย
ครับ
แล้วหกหนึ่งมันก็หกหนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งหนึ่งห้ามันก็ติดอยู่ด้วย
ครับ สิบหน่วย
นี่
สิบหน่วยสี่ห้าหก
อันนี้คือกันมาสิบหน่วยมันก็
เลขติด
ปีนี้ปีหนึ่งมันก็มาแค่ มันก็หลุดไปแค่สองสามงวดคือกัน
เลขติดหนึ่งสามสี่ อ่าปูให้วิ่ง วิ่งสามกับหนึ่งมาปู
เห็น
อืม นะครับสามตัวนี่สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สามตัวนะปูว่าสามสี่หนึ่งท่านผู้ชม
สามสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งไปสัน
อ่า ครับปูจับคู่ให้มีสามหนึ่ง สามห้า สามหก ห้าสาม หกสาม หกสี่ เน้นตัวไหนปูเน้นหกสามกับหกสี่ป่ะครับผม
เมียน
อืม เน้นหกสามกับหกสี่ เด่นตัวไหนปูวิทเล็กวิ่งนี่
เด่นสาม
สามกับ เด่นสาม ปูเน้นหกสามกับหกสี่ เอานี่ครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับสามตัวปูไม่ได้เขียนให้อ่าแต่ปูว่าเท่าสามตัวคือสามสี่หนึ่ง นะครับเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วย สี่ห้าหก ถามาน้ำกันกับหกสี่มาปู
เมียน
สี่ห้านี่บ่ได้
บ่ได้
เอาห้าหกจะบ่มาน้ำกันมาปูงวดนี้
มันก็แล้วแต่ผู้มัก
อืม
หกมันก็กลายเป็นเก้าก็ได้
นะครับ ครับ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
หลักสิบสิบหน่วยปูแมนเด้อท่านผู้ชมเด้อเขามาจะงวดละปูสิบหน่วยเนี่ย
จังหวัดล่ะ
เขามาหลายงวดเลยที่ปู
เออ
อืม
ยังยัง นี่นะยังเบิ่งนี่ก็ได้ตัวมัน
เขามาหลายงวดเลยที่ปู
มันหลุดตัวใดนี่
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับปูเน้นให้หกสามกับหกสี่นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อสลากกินแบ่งนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ
มันก็มานำกันแหล้วอันพร้อมพร้อมกันกับตัวดับมันดับสอง ที่มันหลุด ดับนะ
ครับ
คือกัน ต่อกัน
จะงวดละปู
อันนี้ก็มัน
ดับตามสูตร
ปีหนึ่งเลยบ่นี่
จะปีแล้วเด้อค่ะปู่
ครับ
ใกล้จะปีแล้ว
อืม
ปีหนึ่งเลยเด้นี่
บ่าวเท่าเขียนเลขดับให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดดับมีตัวใดนะปู
ว่ามา มาอัน มาสิบหน่วยนะ
ครับ ปูชุดดับมีตัวใดนะปู
แต่บ่ได้ลงซื่อๆ
เดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนชุดดับให้ เอฟ ซี เพิ่น
ไม่ได้ลงให้ซื่อๆ
นะครับเดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนให้นะครับแปดหกหกแปด
เก้าหก
เก้าหกหกเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
สี่ห้าห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่
สี่สามสามสี่
สี่สามสามสี่
ตามที่จริงมันมันสิมีสิบสองตัว
อ่า
แต่ว่ามันมันมันมาซ้ำกันครับตัวนี้มันซ้ำกัน
มันซ้ำกันก็เลยเหลือกว่านี้เหลือแค่หาคู่
แค่สิบคู่
อ่า เอาท่านผู้ชม
แปดแปดหกหกแปดมันซ้ำ
นะครับ อ่า เอฟ ซี รอชุดดับนี่ครับชุดดับ อันนี้ชุดเด่นนะท่านผู้ชมเด้ออันนี้ชุดเด่นผู้ใดมักกันนี่ปูว่าหกคู่นี้ นะครับ แต่ว่าเลขสิบหน่วยนี่ถามมานำกันกับสี่หกกับห้าหก อ่า เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ งวดที่ผ่านมานี่สิบหน่วยปูสามมาหน่วยสี่มาสิบเห็นไหมครับ สิบหน่วยนี่เดินดีจะเป็นปีแล้วมันว่าปู
แม่น
หลักสิบหลักหน่วยเดินดี
ผู้ใดมี หลักหน่วยแม่นนั่นก็เอาหลักสิบไปใส่เอา
ครับ อืม นี่ครับ
ว่าหลักหน่วย
สี่มาสี่สาม
มีแต่เขาหลักหน่วยหลักหน่วยเอา
หน่วยกับแม่นนี่ปูนี่
สี่ห้าหกไปใส่เอา
อืม นี่ คันผู้ใดมีหลักสิบแม่นเก่า
นี่สิบสิบหน่วยเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยไปใส่เอาเลย
เอ่อผู้ใดมีหลักสิบแม่นเก่าสิบเอาหลักหน่วยสี่ห้าหกไปใส่
อืม
ผู้ใดมีหน่วยแม่นเก่าสี่ห้าหกไปใส่ อ่า ท่านผู้ชม แคปหน้าจอสามตัวสามสี่หนึ่ง นะครับปูจับคู่ให้มีสามหนึ่งสามห้าสามหก ห้าสามหกสามหกสี่เน้นที่หกสามกับหกสี่
เน้นหกสามหกสี่
ดับตามสูตรกับกลับมาดับอยู่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับแปดหกหกแปดเก้าหกหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสี่ห้าห้าสี่ แล้วก็สี่สามสามสี่อันนี้ดับตามสูตร อ่างวดนี้ได้แค่สิบ สิบคู่นะครับ ก็คือหาคู่แหละครับไปกลับ อ่าเป็นสิบโตเนาะปูเนาะ
แม่น
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ่าปูว่าเน้นหกสามกับหกสี่หาลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับ หลักสิบหลักหน่วยกับสี่ห้าหก นะครับมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย ผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆเอาสี่ห้าหกไปใส่ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆเอาสี่ห้าหกไปใส่ เพราะว่าสี่ห้าหกมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับผม
เห็นก็เมื่อกี้มันกอดข้อกันดิเมื่อกี้นี่
เงินมานำกันนะปูสี่สาม
แม่น
อ่า เอานะครับเมื่อนี้เดินทางมาหาปูแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม ให้ได้โชคได้มันส่งท้ายปีเนาะปูเนาะ <laughs> มันว่าปู
ได้เฮ่ได้เฮ่งวันนี้ได้เฮ่
ได้เฮ่ เอา
สาธุค่ะปู่
อ่าพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ได้เฮ่งวัน